รู้หรือไม่ คนเราอ่ะมีอายุอยู่ได้ถึงกี่ปี
อายุเฉลี่ยในการทำงานเหรอคะ
อ่าแบบตายอะครับ
หกสิบค่ะหกสิบถึงเจ็ดสิบใช่อายุสั้นนะเดี๋ยวนี้
โอ้สักเจ็ดสิบห้าแล้วกันค่ะแปดสิบห้าเก้าสิบเลยแหละ
ถือว่าออกกำลังกายบ่อยก็น่าจะมีอายุยืนร้อยปีมั้ง
น่าจะประมาณเดี๋ยวนี้น่าจะเจ็ดสิบนะครับไม่รู้ครับ
ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบ ปีอะครับ
พี่ว่าราวๆสักเจ็ดสิบห้าปีครับ
แล้วคิดว่าหลังเกษียณเราต้องใช้เงินเท่าไหร่
น่าจะยี่สิบล้านอะ
เหมือนกันค่ะถ้าไม่เจ็บป่วยนะแต่ถ้าเกิดในนั้นก็น่าจะมากกว่านะ
สองล้าน
น่าจะเป็นสิบอะค่ะเพราะอีกหน่อยค่าเงินมันก็ต้องเฟ้อขึ้นเรื่อยๆเนาะ
สิบล้านนะ
หกเจ็ดล้านได้อะเพราะว่าตอนนี้ก็ภาระเยอะมาก
ไม่รู้ครับไม่ได้วางแผนไว้ หลักล้านนะครับก็อย่างน้อยสามล้านนะครับ
ก็แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ครับก็เฉลี่ยก็น่าสักสิบถึงยี่สิบล้านนะครับ
สำหรับตัวผมเองแล้วสิบล้านครับ
ลองมาคำนวณเงินที่ต้องใช้หลังเกษียณกันหน่อยดีไหม
แย่แล้วเงินเงินไม่พอครับ
หกล้าน
แย่แล้ว
แย่แล้วไม่พอแย่แล้ว
เงินไม่พอทำไงดี
ดีใจด้วยคุณมีเงินพอใช้หลังเกษียณครับ
โปรแกรมบอกเงินพอใช้ครับ
แย่แล้วเงินไม่พอ แล้วทำไงดีครับ
แล้วตอนนี้คุณพร้อมเก็บเงินไว้ใช้หลังเกษียณหรือยัง
ก็พร้อมครับน่าจะพร้อมนะครับ
ก็ก็พร้อมนิดนึงแล้วกันแต่ว่าก็คิดว่าเดี๋ยวยังไงก็จะพยายามเก็บมากขึ้น
อ๋อตอนนี้เหรอตอนนี้ก็คิดว่ายังพร้อมอยู่นะเพียงแต่ว่าก็อย่างที่น้องเขาบอกอ่ะก็คือต้องเก็บให้มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอย่างเมื่อกี้คำนวณดูแล้วเนี่ยถ้าจะอีกเยอะ
น่าตกใจค่ะ มันสูงกว่าที่คิดไว้เท่าตัวหนึ่งอะค่ะ
พร้อมอยู่แล้วค่ะอยู่ถึงวัยเกษียณแน่นอนค่ะ
ก็ยังไม่พร้อมนะครับ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอะครับ
รู้หรือไม่คนไทยมีอายุยืนขึ้น ผู้ชายมีอายุเฉลี่ย แปดสิบ ปีผู้หญิงมีอายุเฉลี่ย แปดสิบสาม ปี คนไทยควรมีเงินออมไว้ใช้หลังเกษียณอย่างน้อย สี่ ล้านบาท แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยังเกษียณสุขเป็นจริงได้เริ่มที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช แฮปปี้มันนี่ เงินทองต้องวางแผน Happy Money Happy Retirement ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย